เรื่องสุดแห่งกรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เราก็เข้าสู่รายการ Case Study กันเลยจ้า หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า ตอนที่ 4นะจ๊ะ ในช่วงที่ทุกหมู่บ้านรวมถึงหมู่บ้านที่คุณแม่ของลูกได้ภพชาตินั้น เราคงจำได้ว่าท่านเป็นผู้ชายนะเป็นกุลบุตร รวมถึงหมู่บ้านที่คุณแม่ของลูกในภพชาตินั้นอาศัยอยู่ กำลังประสบกับปัญหาภาวะ ภัยแล้งและข้าวยากหมากแพง จนทุกคนต้องได้รับความลำบากเป็นอย่างมากอยู่นั้น ในส่วนคุณแม่ของลูกตัวท่านกลับได้รับผลกระทบ จากปัญหาดังกล่าวน้อยมาก ที่เป็นเช่นนี้ก็เป็นเพราะ ตัวท่านมีบ่อเก็บน้ำที่เป็นของตัวท่านเอง อีกทั้งตัวท่านยังมีระบบการบริหาร จัดการเกี่ยวกับเรื่องน้ำที่ใช้สำหรับการเพาะปลูกอย่างดีเยี่ยมอีกด้วย เมื่อเป็นเช่นนี้จึงทำให้ธุรกิจการค้า ผลิตผลทางการเกษตรแบบครบวงจรของท่าน แทบจะไม่ได้รับผลกระทบจากปัญหาดังกล่าวเลย ไม่เพียงแค่นั้นธุรกิจดังกล่าวกลับยังคงดำเนินการไปได้ อย่างราบรื่นเหมือนเช่นเคย เรียกได้ว่าปัญหาภาวะภัยแล้งไม่ได้ทำให้ฐานะทางการเงินของท่าน สั่นคลอนได้เลยแม้แต่น้อย ซึ่งแตกต่างจากพวกชาวบ้านคนอื่นๆอย่างลิบลับ ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาภาวะภัยแล้งอย่างหนัก และเมื่อปัญหาภาวะภัยแล้ง และภาวะข้าวยากหมากแพงได้เข้ามาคุกคามพวกชาวบ้าน ในหลายๆพื้นที่อย่างหนักหน่วงเช่นนั้น สิ่งเดียวที่จะทำให้กิจการเพาะปลูกของพวกเขายังคงดำรงอยู่ได้ก็คือ พวกเขาจะต้องไปกู้เงินจากนายทุน เพื่อที่จะให้กิจการพวกเขาดำรงอยู่ได้ แต่นั้นพวกชาวบ้านทั้งหลายจึงไม่รอช้า ได้พากันมาขอกู้เงินจากนายทุน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือคุณแม่ของลูกในภพชาตินั้น มากันอย่างมากมาย โดยพวกเขาได้นำเอาที่ดินของตัวพวกเขาเองมาค้ำประกัน เพื่อทำสัญญากู้เงินกับคุณแม่ลูกในภพชาตินั้น ซึ่งในช่วงแรกๆคุณแม่ลูกในภพชาตินั้นก็ได้ความช่วยเหลือ กับพวกชาวบ้านเหล่านั้นอย่างเต็มที่ ในการปล่อยเงินกู้กับพวกเขาโดยคิดดอกเบี้ยเงินกู้ ในราคาที่ไม่สูงมากนัก เพื่อให้พวกเขามีทุนรอนที่จะนำไปลงทุนเพาะปลูกต่อไปได้ แต่พอเวลาผ่านไปได้ไม่นานนัก นี่ ความโลภก็ได้เข้ามาครอบงำจิตใจคุณแม่ของลูกในภพชาตินั้น พญามารก็สอด ภาพ ความรวย จากการฉวยโอกาสครั้งนี้ ก็คือความโลภนั่นเองนะจ๊ะ ให้เห็น อย่างต่อเนื่องเลย จะทำให้ตัวท่านเกิดความคิดอยากที่จะยึดที่ดินของพวกชาวบ้าน มาเป็นของตัวท่านเอง เพื่อที่ตัวท่านจะได้มีฐานะที่ร่ำรวยมากยิ่งขึ้นไปกว่าเดิม นี่แหละจ้ะ ชีวิตในสังสารวัฏก็จะ เป็นอย่างนี้นะจ๊ะ และเมื่อคุณแม่ของลูกในภพชาตินั้นมีความคิดเช่นนี้ เกิดขึ้นมาในใจของท่านแล้ว ตัวท่านยังได้คิดตัดสินใจวางแผนหาวิธีการที่จะ ยึดที่ดินของพวกชาวบ้านมาเป็นของตัวท่านเองแบบไม่ผิดกฎหมาย ด้วยการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเงินกู้สูงขึ้นไปกว่าเดิมแบบมากๆเพื่อให้พวกชาวบ้านไม่สามารถที่จะหาเงินมาจ่ายคืนตัวท่านได้ทันตามกำหนด แล้วตัวท่านก็จะได้ยึดที่ดินของพวกชาวบ้านเหล่านั้นมาได้อย่างถูกต้องตามสัญญาที่ตกลงกันเอาไว้ และเมื่อ คุณแม่ลูกในภพชาตินั้น ได้ปรับอัตราดอกเบี้ยเงินกู้สูงขึ้นเช่นนั้นแล้ว จึงไม่ผลทำให้พวกชาวบ้านที่มาขอกู้เงินจากคุณแม่ของลูก ได้รับความเดือดร้อนกันอย่างสุดๆซึ่งก็มีพวกชาวบ้านบางส่วนที่ไม่สามารถ หาเงินมาจ่ายคืนคุณแม่ของลูกในภพชาตินั้นได้ทันตามกำหนด แล้วก็ถูกตัวท่านยึดที่ดินไป ตามแผนการที่ตัวท่านได้วางเอาไว้จริงๆหลังจากที่พวกชาวบ้านเหล่านั้นได้ถูกยึดที่ดินทำมากินไปแล้วเนี่ย พวกเขาต่างก็ได้รับความทุกข์ยากลำบากเป็นอย่างมาก จนบางคนถึงขั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยทีเดียว ในเวลาต่อมาก็ได้มีเหล่ากัลยาณมิตร มาชักชวนคุณแม่ของลูกในภพชาตินั้น ให้มาฟังธรรมแล้วก็สั่งสมบุญ ร่วมกับหมู่คณะที่ลงมาเกิดสร้างบารมีในยุคนั้น ซึ่งหลังจากที่คุณแม่ลูกในภพชาตินั้น ได้มาฟังธรรมกับพระเถระในยุคนั้นแล้ว ตัวท่านก็เกิดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎแห่งกรรมเรื่องบุญบาป หรือเรื่องนรกสวรรค์เป็นต้น อีกทั้งยังทำให้ตัวท่านเกิดความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งอีกด้วยว่าการเลี้ยงสัตว์เพื่อนำไปขายเขาฆ่านั้นมันเป็นบาป เพราะแต่เดิมตัวท่านมีความเข้าใจผิดมาโดยตลอดว่า สัตว์นั้นเกิดมาเพื่อเป็นอาหารของมนุษย์ และเมื่อคุณแม่ลูกได้พบชาตินั้นมีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตแล้ว ตัวท่านยังได้เลิกทำฟาร์มปศุสัตว์ทุกชนิด และก็ตั้งใจสั่งสมบุญสร้างบารมี อย่างเต็มที่เต็มกำลังจนกระทั่งตัวท่านหมดอายุขัย สัตว์เดรัจฉาน กับเปรตเนี่ยไหนเกิดก่อนกันนะ หรืออสุรกาย หรือสัตว์นรก ที่อยู่ในอบายเนี่ย อบายภูมิสี่เนี่ย อันไหนเกิดก่อนนะ
อ้าว
<laughs>
อยากรู้
พอให้รู้เดี๋ยวก็จะมาลุยกูใหญ่กันแหละ
ไม่ นักเรียนอนุบาล
<laughs> ไม่ค่อยมีใครเขาคิดกันหรอกอย่างเงี้ย <laughs> เอาลองไปคิดดูสิจ๊ะ <laughs> แม้ว่าคุณแม่ลูกได้พบชาติ <laughs> จะเลิกทำฟาร์มปศุสัตว์และตั้งใจสั่งสมบุญสร้างบารมีอย่างเต็มที่เต็มกำลัง จนกระทั่งตัวท่านหมดอายุขัยแล้วก็ตาม แต่วิบากกรรมที่ตัวท่านได้เคยทำผิดทำพลาดเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นวิบากกรรมที่ตัวท่านได้เลี้ยงสัตว์หลายๆชนิด ทั้งปลาเป็ดไก่และหมูเพื่อส่งไปขาย ให้เขาฆ่า และวิบากกรรมปาณาติบาตที่ตัวท่านได้สั่งให้พวกคนงานวางยาเบื่อหนู <laughs> จะทำให้หนูตายเป็นจำนวนมาก รวมทั้งวิบากกรรมปล่อยเงินกู้ดอกโหด จนทำให้พวกชาวบ้านได้รับความทุกข์ใจเป็นอย่างมาก ก็ได้กลายเป็น ผังสำเร็จนะจ๊ะ วิบากกรรมที่ติดตามตัวท่านนับตั้งแต่ภพชาตินั้นเรื่อยมา จนกระทั่งมาถึงในภพชาติปัจจุบันนี้ เมื่อวิบากกรรมดังกล่าวได้ช่องตามมาส่งผล จึงเป็นผลทำให้ตัวท่านต้องมาป่วยด้วยโรคหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวาน โรคตับแข็งและโรคไตวายเป็นต้น และตัวท่านก็ต้องมาเสียชีวิตด้วยโรคไตตอนอายุ 78 ปีเหมือนอย่างที่เป็นอยู่นี้นั่นเอง ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ย คุณแม่ลูกจะต้องเสียชีวิตตั้งแต่ตอนอายุ 75 ปี แต่ด้วยผลแห่งบุญที่ตัวท่านได้ตั้งใจทุ่มเทสั่งสมบุญเอาไว้ แบบเอาชีวิตเป็นเดิมพันมากว่า 25 ปีอย่างตลอดต่อเนื่อง จึงส่งผลทำให้ตัวท่านมีอายุขัยที่ยืนยาวมากขึ้นไปกว่าเดิม คือค่อยๆไปตัดรอนวิบากกรรม ขนาดธรรมะยังตัดได้แค่นั้น จากเดิมที่ตัวท่านจะต้องเสียชีวิตตอนอายุ 75 ปีเนี่ย ก็ได้มาเสียชีวิตตอนอายุ 78 ปี 8 เดือนนั่นเอง นี่นะจ๊ะแปลว่าวิบากกรรมเหล่านั้นไม่ธรรมดานี่นะจ๊ะ ซึ่งเราจะดูเบาไม่ได้เลย นี่เป็นเรื่องสำคัญจ้ะ และด้วยผลแห่งบุญดังกล่าวที่คุณแม่ลูกได้ตั้งใจทุ่มเทสั่งสมไว้ในภพชาติปัจจุบันนี้ เมื่อมาส่งผลรวมกับผลแห่งบุญที่ ตัวท่านได้ตั้งใจปฏิบัติธรรมจนเข้าถึงองค์พระภายในก่อนที่จะเสียชีวิต ด้วยผลแห่งบุญเหล่านี้ก็จะส่งผลทำให้ในภพชาติต่อไป ตัวท่านก็จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมากกว่าในภพชาติปัจจุบันนี้ อีกทั้งในช่วงก่อนที่จะเสียชีวิต ตัวท่านก็จะไม่ต้องเจ็บปวด ทุกข์ทรมานมากเหมือนอย่างในภพชาติปัจจุบันนี้อีกด้วย นี่แหละจ้ะ ส่วนว่าเรื่องราวของคำถามข้อต่อไปจะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรเนี่ย เราคงจะต้องมาติดตามรับฟังกันในตอนต่อไปนะจ๊ะ